ตอนนี้เราก็มาถึงวัดดอนจั่นแล้วนะครับ เราก็มีสิ่งของมาบริจาค ให้กับ น้องๆนะครับที่วัดดอนจั่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับก็มีน้องๆมาช่วยขน นี่นะครับเราก็เอาของลง เราก็จะมีน้องๆนะครับใส่รถเข็นเข้าไปด้านใน ครับ ก็จะมีตุ๊เจ้านะครับ ก็รับถวายอยู่ด้านในนะครับ นี่เราถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดดอนจั่นนะครับก็จะ อุปการะนะครับเด็กๆจะเป็นเด็กกำพร้าหรือว่าเด็ก ชาวเขาอะไรพวกนี้นะครับ มีตั้งแต่เด็กเล็กถึงเด็กโต ประมาณ700กว่าคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆมีสัมมาคารวะนะครับ ถือถาดด้วยสงสัยจะไปกินข้าวเย็นกันไปกินข้าวเหรอครับ ไปกินข้าวเย็นกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โน่นนะครับ ก็มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะครับเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย ไปทานข้าวเย็นกันครับบางคนก็ ถือถาดไปด้วยนะครับ ถือช้อนบางคนก็ถือช้อนไป อันนี้ก็ฝน เพิ่งตกไปนะครับ พื้นก็เฉอะแฉะหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันสักครู่ เราก็บริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เดินทางกลับนะครับ